พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน สืบสานวัฒนธรรม มีคุณธรรมตามอัตลักษณ์ ใช้หลักความเป็นประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม คือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนวชิรป่าซาง อำเภอป่าซางเป็นอำเภอที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นหลายอย่าง ได้แก่ การทอผ้าพื้นเมือง ซึ่งเป็นงานหัตถกรรมที่มีชื่อเสียงโดยมีลวดลาย และสีสันที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ สินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เช่น กระเป๋าสาน งานหัตถกรรมจากไม้ไผ่ เป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนเป็นอย่างมาก และคนในชุมชนมีความรู้ความเชี่ยวชาญทักษะด้านการสาน ทางโรงเรียนเล็งเห็นความสำคัญของทักษะด้านการสาน จึงมีแนวคิดในการพัฒนาและส่งเสริมทักษะด้านการสานเป็นอัตลักษณ์วิถีของโรงเรียนวชิรป่าซาง และจัดโครงการการใช้แหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สู่ School soft power สืบสานวิถีการสาน โดยมีเป้าหมายคือ หนึ่ง จำนวนกลุ่มสาระการเรียนรู้ ร้อยละแปดสิบ จัดทำแผนการเรียนรู้บูรณาการใช้อัตลักษณ์วิถี สืบสานวิถีการสาน สอง จำนวนนักเรียน ร้อยละเจ็ดสิบห้า ได้รับการพัฒนาทักษะ การสานและการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และสามารถสร้างรายได้ และ สาม จำนวนนักเรียน ร้อยละแปดสิบ เข้าร่วมกิจกรรมโครงการส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ อัตลักษณ์วิถีบูรณาการการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมทักษะชีวิต และทักษะอาชีพของโรงเรียนวชิรป่าซาง ทางโรงเรียนได้ดำเนินโครงการ โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาใช้ในการขับเคลื่อนโครงการ แบ่งเป็น สี่ ขั้นตอน ขั้นที่ หนึ่ง วางแผน Plan ผู้บริหารสถานศึกษาประชุม วางแผนการเข้าร่วมโครงการการใช้แหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สู่ School soft power ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน จากนั้นผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษาเข้าอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้แหล่งเรียนรู้ อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สู่เป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนและความก้าวหน้าในวิชาชีพตาม พี เอ จัดโดยสหวิทยาเขตจามเทวี จังหวัดลำพูนมีการรวบรวมข้อมูลและสารสนเทศ สำรวจ ตรวจสอบสภาพปัญหาความต้องการของสถานศึกษา วิเคราะห์ผลจากข้อมูลสารสนเทศ ระบุสาเหตุ ความต้องการ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และทักษะอาชีพแก่นักเรียน สรุปและรายงานสภาพปัญหาและความต้องการของสถานศึกษาแก่ผู้บริหาร ครูบุคลากรทางการศึกษา และร่วมกันวิเคราะห์กิจกรรมเครื่องมือที่ใช้ในการติดตามกิจกรรม และระบุเป้าหมายความสำเร็จขั้นที่ สอง ขั้นดำเนินการ Do แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการและร่วมกันวางแผนกิจกรรม จากนั้นดำเนินกิจกรรมทั้ง ห้า กิจกรรมตามแผนที่วางไว้ได้แก่ กิจกรรมที่ หนึ่ง อบรมเชิงปฏิบัติการหัวข้อ การสานเครื่องใช้จากเส้นพลาสติกสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมบูรณาการการใช้แหล่งเรียนรู้อัตลักษณ์วิถี สืบสานวิถีการสาน ร่วมกับการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพกับการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมที่ สาม ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้กลุ่มจักสานเส้นพลาสติกบ้านหนองยวง กิจกรรมที่ สี่ อบรมหัวข้อ อัตลักษณ์วิถี สืบสานวิถีการสาน กิจกรรมที่ ห้า อบรมหัวข้อ อัตลักษณ์วิถี ของดี วอปอ การพัฒนาทักษะการสานและการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและสามารถสร้างรายได้สำหรับนักเรียน จากนั้นตรวจสอบและติดตามผลการดำเนินงานโดยใช้เครื่องมือในการติดตามและประเมินผลการทำกิจกรรม และรายงานผลการดำเนินกิจกรรม ขั้นที่ สาม ตรวจสอบ เช็ค ประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตาม กำกับขั้นตอนในกระบวนการดำเนินกิจกรรมให้เป็นไปตามแผนงาน ดำเนินการตามกระบวนการนิเทศโดยใช้เครื่องมือติดตามและประเมินผล จากนั้นตรวจสอบและติดตามผลการนิเทศ และรายงานผลการนิเทศ ขั้นที่ สี่ ปรับปรุง แอค ประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการสรุปผลการดำเนินโครงการ สนับสนุนบุคลากรทุกคนให้มีส่วนร่วมในการประเมินผลการจัดโครงการ จากนั้นวิเคราะห์ผลการดำเนินโครงการที่ได้จากการจัดกิจกรรมเปรียบเทียบกับเป้าหมายความสำเร็จ นำปัญหาและอุปสรรคมาร่วมกันหาแนวทางแก้ไข ผู้บริหารติดตามประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ แบ่งเป็น สาม ระยะ คือประเมินผลก่อนดำเนินการ ระหว่างดำเนินการและหลังดำเนินการเสร็จ รายงานผลการดำเนินโครงการและนำเสนอ ผลการดำเนินการ จำนวนกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการการใช้อัตลักษณ์วิถี สืบสานวิถีการสาน โดยจัดทำจำนวน แปด สาระการเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ นักเรียนที่ได้รับการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาทักษะการสาน การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและสามารถสร้างรายได้ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ ร้อยละ แปดสิบ อยู่ในระดับมาก ซึ่งเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ บทเรียนที่ได้รับจากการศึกษานโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน โรงเรียนวชิรป่าซาง จึงจัดโครงการการใช้แหล่งเรียนรู้ อัตลักษณ์วิถี บูรณาการการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สู่ True soft power สืบสานวิถีการสาน เพื่อสอดรับนโยบายในการส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพของนักเรียน มาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนและชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรม ใช้อัตลักษณ์วิถีในท้องถิ่น เป็นฐานในการพัฒนาการเรียนรู้ นำเอาทักษะการสานซึ่งเป็นอัตลักษณ์วิถีของชุมชน มาพัฒนาเป็นจุดแข็งในการจัดการเรียนรู้เชื่อมโยงระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนาทักษะให้แก่นักเรียนหลายด้าน และพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา และการเป็นผู้ประกอบการ ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม สร้างโอกาสทางการศึกษาและอาชีพแก่นักเรียน